เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญขึ้นมาบนเวทีนะคะ งานนี้มีงานชื่อว่าหญิงเกรซ Being of Smile
มีอะไรจะทักทายกับแฟนคลับหน่อยไหมครับผมเชิญครับ
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกบ้านเลยค่ะ
รู้หรือยังครับว่าวันนี้ต้องเจอกับอะไรบ้าง
ก็รู้มาบ้างค่ะ แต่ว่าไม่รู้มีใครเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อโอเคเพราะในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมแล้วก็มีเกมให้เล่นกันนะครับผม
แล้วน้องเกรซรู้รู้รู้หรือเปล่าคะเขามีกิจกรรมอะไรมา
มีต่อจิ๊กซอว์ใช่ไหมอ่า
โอ้ย แล้วอะไรอีกแล้วอะไรอีก
ใคร ใครไปบอกน้องเนี่ย
แต่ไม่ต้องห่วงเราเกมเตรียมเกมของเราเนี่ยไม่ได้ต่อกันง่ายๆอย่างแน่นอนตอนนี้รูปเนี่ย
จริงเปล่าจริงเปล่า
อยู่ในมือผมแล้วว่าจะเป็นยังไง
จริงเปล่าเกรซสู้ไหมคะ
ใช่
อะไรนะคะ
สู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
เคยเคยต่อจิ๊กซอว์มาก่อนไหมครับ
เคยค่ะ แต่ไม่เคยเสร็จนะ
อ๋อไม่เป็นไรถือว่ายังยังเคยได้ทำ
งั้นวันนี้เดี๋ยวต่อช่วยกันถ้าเกิดน้องเกรซต่อไม่เสร็จพี่หญิงก็ต่อช่วยอ่า
สรุปภาพมั่วไปหมดเลยทีนี้
เอออ่ะขอสตาร์ทค่ะ
อันนี้ครับเดี๋ยวจะมีรูปให้ดู
อ่ะเดี๋ยวเรามีรูปให้ดูก่อนเรามีรูปตัวอย่างให้น้องดูก่อน โอเคพี่เข้าใจ ข้างล่างเลยเหรอคะ
คือในนี้เนี่ยมันจะมีจิ๊กซอว์อยู่ทั้งหมดสามชุดโดยสามชุดนี้เนี่ย จะ ห้ามต่อ
เกรซเริ่มไปดูรูปตัวเองแล้วเริ่มไปดูรูปตัวเอง
รูปของตัวเอง กำลังกำลังคัดอยู่เอ๊ะมาจากรูปไหน
อ่า เราจะให้น้องเกรซต่อ
เราจะไม่ให้ทั้งคู่เนี่ยเห็นรูปของกันและกันนะ
แล้วเราจะมีตัวอย่างให้ดู นี่ อย่าอย่าเพิ่งทะเลาะกันสิคะ
ให้เขาดูคนเดียวสิให้เขาดูเขาก็เห็นหมดสิ
เอออันนี้ให้น้องเกรซ
อ่าอันนี้ให้ดูอันนี้จะเป็นรูปที่ทางน้องเกรซเนี่ยจะเป็นคนต่ออ่าเห็นละจบละ ไม่คืออันนี้จะเป็นต่างคนเนี่ยจะห้ามหยิบรูปที่ตัวเองเห็นงงงงเนี่ยผมก็งงเหมือนกัน
อ้าว พี่พูดเองน้องอ่าเดี๋ยวน้องเกรซเนี่ยไปต่อรูป นะคะ
คือในนี้จะมีจิ๊กซอว์อยู่ทั้งหมดสามชุด โดยที่สามชุดนี้ก็คือจะเป็นรูปของทั้งสองคนโดยแต่ละคนเนี่ยก็คือพยายามหยิบอย่าหยิบชุดที่เป็นรูปตัวเองอะ งงไหม ใช่ อ่ะอธิบายเสริมหน่อย
อ๋อ คือ คือหญิงต่อของน้องเกรซน้องเกรซต่อของน้องหญิง
เออ ใช่ ใช่เนี่ยเริ่มต้นเราก็วัดประชันสมองกันก่อนแล้วว่าใครงงมั่ง
อ่า
รูปคือเป็นรูปคู่หรือว่ารูป
รูปเดียวค่ะรูปเดียว
รูปเดียว คือในนี้มันจะมีรูปทั้งหมดสามเซตแต่ต่อได้จริงๆเนี่ยแค่สองเซต
ต่อในมือเกเกต่อในมือ ก็ได้นะ แค่นั้น
อ่า วับ
วกกลับมา
วับ วับ
เออใช่
เข้าใจแล้ว
ก็ต่อในกล่องใช่เนาะเออ เอ๊ะแล้วแกสองคนจะเถียงกันทำไมเนี่ย
เออสรุปเดี๋ยวเอากลับไปต่อที่บ้านก่อนแล้วเดี๋ยวก็กลับมาต่อกัน โอเคพร้อมไหม คือเนี่ยมันจะเป็นจิ๊กซอว์มันจะไม่ไม่ยากมันยี่สิบชิ้น
เอางี้เอาใหม่ดีกว่าพี่รู้แล้ว งั้นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาอย่างนี้ ให้น้องเกรซต่อรูปพี่หญิงอ่า
อ่า
ให้พี่หญิงต่อรูปน้องเกรซเพื่อจะได้ต่อชิ้นส่วนของกันและกันโอเค
อ่าแต่ต้องถูกต้องนะไม่ใช่บางอันตาพี่หญิง
อ่าใช่ไหม อ่า
ปากน้องเกรซอะไรไม่เอานะอย่างนั้น
ไม่เป็นไรเขาอาจจะรวมๆกันไง
อ่าโอเคได้ให้มันเป็นภาพแล้วกันเนาะ
ใช่ให้มันเป็นภาพออกมาพร้อมหรือยังคะ
พร้อมยังพร้อมไหม
หนูฝาก
คิดค่าฝาก ก็สลับสีก็ได้ก็เกรซก็เอาสีฟ้าก็ได้
เรื่องสีอาจจะเป็นเรื่องของเอ่อ
เพราะว่า เพราะว่าต่อรูปพี่หญิงไง
ใช่ต่างคนต่างต่อรูปของอีกคนนึง
เอาเหรอเออพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
เอายังพร้อมยัง
พร้อมนะคะ
ยังงง
หญิงเข้าใจยากจังเลยต่อรูปน้องเกรซเนี่ยคะ
ต่อรูปตัวเองก็ง่ายสิ
เออต่อรูปน้องเกรซ
นี่ไงก็ต้องดูนี่ไง
เราจะดูว่า จะจำจะจำชิ้นส่วนจะจำส่วนที่ขาดหายไปของกันและกันได้หรือเปล่าอ่า
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมหรือยังคะหนูทะเลาะกันเสร็จหรือยังคะโอเคนะคะโอเคอ้าว
เริ่มนับแล้วนะ
พร้อมแล้วนะคะหนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสามอย่าตีกันนะอย่าตีกันนะขอเพลงขอ music ดีๆโอ้
เริ่ม มียี่สิบชิ้นนะ
เกรซสู้สู้เกรซสู้สู้
มาแล้ว
เกรซสู้โอ้ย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 
ในรูปเนี่ยอย่าลืมนะมันจะมีทั้งหมดสามชุดต้องดูว่าเข้ากันหรือเปล่า
ดูดูทักษะการต่อจิ๊กซอว์น้องเกรซนะคะ
ตอนนี้ทางพี่หญิง
อ่าดูดูพี่หญิง
เน้นปริมาณไว้ก่อนเอามาดัก
โอ้โหพี่หญิงพี่หญิงเอาเปรียบน้องเกรซมากเลยเนี่ย
เอามากักไว้ก่อนคือถ้าตัวเอง
พี่หญิงเอาไปทั้งหมดกล่องเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเริ่มเริ่มเป็นภาพ
อ่า โอ้
น้องเต้นมาแย่งหน่อยเร็วทางพี่หญิงโอ้โหมีการกักภาพไว้
โหน้องเกรซสุดยอดมาก
พี่หญิงมาแล้วมาเริ่มทางกับปากมาแล้ว
โอ้โห
เอาขอเสียงแฟนคลับให้กำลังใจหน่อยภาพเริ่มไม่ค่อยเป็นภาพ
โอ้
โอ้ยมาครึ่งหน้าแล้วน้องเกรซมาครึ่งหน้าแล้วทางเอ่อทางพี่หญิงก็ยังตามหาปากอยู่หาตาอยู่ โอ้ยทางนู้นมา
เขาเขาให้ต่อรูปเดี่ยวใช่ไหมคะ รูปเดี่ยวนะคะเกรซขาพี่อยู่ทีมเกรซนะ เกรซเขาให้ต่อรูปเดี่ยวเกรซเกรซ
พี่เกรซ เขาให้ต่อลูกเดี่ยวลูกคู่จะไม่นับนะน้องเกรซน้องเกรซลูกคู่ไม่นับเขาให้ต่อลูกเดียว
รูปเดี่ยวค่ะเกรซเกรซอุ้ยอุ้ยเกรซพี่ให้ต่อรูปเดี่ยวนะคะหนู
ยังทันอยู่ยังทันอยู่
เร็ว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  เกรซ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 
อ่าพี่หญิง น้องเกรซกลับมาเริ่มต้นใหม่ตอนนี้ จะตามพี่หญิงทันหรือไม่พี่หญิงมา
ต้อง
มาเป็นรูปแล้วมาเป็นรูปแล้วเห็นหน้าแล้ว
หา ส่วนที่หายไปของกันและกันเออ ใครไม่รู้เนาะหามาเนี่ยโอ้
ครับทางพี่หญิงตอนนี้ได้รูปมาตรงกลางของภาพแล้ว
โหเกรซสุดยอดมาก skill อ่ะ เราจะมาเห็น skill การเอ่อการต่อจิ๊กซอว์ถอดไม่ได้เนาะ
เฮ้ยอยู่ๆทางพี่หญิงเครื่องติดต่อได้เร็วมากตอนนี้ ทางน้องเกรซบอกโอเคฉัน
อ่ามันคือส่วนที่ขาดหายไปอ่าหามาหามาส่วนที่ขาดหายไปของกันและกันเอ
ฉันจะพอแล้ว ตอนนี้น้องเกรซก็ยังว่างอยู่
อ
ยังไงแฟนคลับส่งเสียงช่วยหน่อยเร็ว เฮ้ยมาแล้วเหลือต่อเป็นรูปเองนิดเดียว
สู้
สู้หน่อยสู้หน่อย ทางพี่หญิงยังไงดีจะต่อให้หน่อยไหมจะรอน้องเกรซหน่อยไหม
พี่หญิง
พี่หญิงบอกว่าเดี๋ยว นี่บอกเดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนแล้วกันแป๊บหนึ่ง
เอาช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
อ่าพี่หญิงช่วยน้องเกรซหน่อยสิเพราะตอนนี้
ช่วยกันช่วยกันช่วยกันเร็วๆหาส่วนที่ขาดหายไปของกันและกันให้เจออ่า
เออ
หาส่วนที่ขาดหายไปของกันและกันให้เจอเร็วๆช่วยน้องเกรซหน่อยเออเออ
เออ
เออดูสิดูสิใช่ไหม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 โอ้เก่งมาก
อ่าน้องเกรซในที่สุดก็เริ่มเริ่มได้แล้ว
ได้แล้วสองชิ้น
นี่
นี่เขาช่วยกันนะเขาช่วยกัน
ตอนนี้ <laughs> พี่บอกฉันไม่ได้ช่วยฉันหาของฉัน
ค่ะฉัน ฉันขอโทษค่ะ
ตอนนี้ พี่หญิงเหมือนจะ จริงๆอาจจะไม่ได้ช่วยแต่ก็เป็นการยังรออยู
น้องเกรซโอเคไหมคะ
่
ไม่โอเคเลย
พี่หญิงพี่หญิงพี่หญิงโอเคไหมคะ
นะคะได้ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่ค่ะจะเสร็จแล้วค่ะ
โอ้ นี่คือ
เอาเอาแล้ว
นี่คือการช่วยใช่ไหมคะ อะไรนะคะช่วยช่วย
เออเฮ้ยทางน้องเกรซก็เริ่มมาแล้วนะเริ่มเริ่มมาครึ่งภาพแล้วนะ
แล้วมันคืออะไรที่อยู่ข้างล่าง
อันนี้เราต้องมีการแทรกแซงงานค่ะนิดนึงชวนคุยหน่อยดีกว่ากินข้าวยังครับวันนี้
กินแล้วค่ะ ยัง
ตกลงกินหรือยังครับ
ยังไม่ได้กินกับพี่กิน
คุยกันก่อนก็ได้คุย อีกนิดเดียวให้น้องเกรซมาแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าวเออเขาเติม
อ้าว ตอนนี้ก็ตามมาแล้วตามมาแล้วทาง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่น้องเกรซ
ทางพี่หญิงเหลืออีกหนึ่งสองสามอีกหกชิ้นเท่านั้นของทางพี่หญิง
นี่เขาเกรซน้องเกรซเขาตามแล้วนะกลัวไหมเนี่ย กลัวไหมคะ อะไรนะหนูฟัง
<laughs> อย่ามายุ่งกับฉัน
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
คือตอนนี้ทางน้องเกรซบอกได้เลยว่าจิ๊กซอว์ทุกอย่างเนี่ยเขาหาเจอหมดแล้วนะแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะรวมกันยังไง
อ่า ใช่ไหมใช่ไหม เจอเจอเจอ
เอาแฟนคลับส่งเสียงช่วยนิดนึงช่วยจิ้มช่วยชี้หน่อยจะทำเป็นมองไม่เห็น
หญิงนี่ชอบใช้ความรุนแรงอ่ะ โยนโยน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาละครับเริ่มมาถึงช่วงยากตอนนี้ของทางพี่หญิงนะครับเหลือแค่สามชิ้นสุดท้ายเท่านั้น แต่ว่ากำลังดูอยู่ว่าสามชิ้นนั้นเนี่ยคือชิ้นไหน ส่วนทางน้องเกรซเนี่ยมีครบหมดแล้วยี่สิบชิ้นแต่ไม่รู้ว่าจะมาต่อรวมกันยังไง
น้องเกรซ
ปัญหาต่างเจอปัญหาคนละแบบ อ้าวเหลือสองชิ้นแล้ว มีเต้นแล้วเริ่มเริ่มแบบว่างแล้ว
ขาวดำไหมขาวดำ ขอโทษนะคะ
อ่าระหว่างนี้อยากให้มีใครอยากมีใครอยากเห็นพี่หญิงเต้นไหม อ้าวชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้าย
ขาวดำหญิงขาวดำขาวขาวขาว
นี่ใช่หรือไม่เรียบร้อย อ่ะงั้นระหว่างนี้ให้พี่หญิงช่วยน้องเกรซหน่อยเขาทุกอย่าง อ่ะช่วยกันหน่อยดูซิ ตอนนี้พี่หญิงก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวฉันต่อแถมให้อีกภาพหนึ่ง
พี่หญิงเสร็จแล้วเหรอคะ
พี่หญิงจะต่อภาพที่สองแล้วตอนนี้
โอ้ เร็วมากเลย
ภาพที่สองก็ต่อขึ้นแล้วด้วยตอนนี้มาแล้วเป็นรูปเป็นร่างแล้ว แต่จริงๆหารู้ไหมจริงๆแล้วพี่หญิงเนี่ยแอบเอาของน้องเกรซมาซ่อนอยู่ตรงนี้แหละไม่ได้ต่อภาพที่สองหรอก
เออใช่ใช่ พี่หญิงอะเอาไปหมดเลยเมื่อกี้น่ะแล้วน้องเกรซเราก็หาไม่เจอ
อย่าโวยวายอย่าโวยวาย
อ้าวช่วยน้องเกรซหน่อยตอนนี้น้องเกรซบอกว่า เออไม่รู้จะเริ่มยังไงดีเหมือนกัน
ตกตกอันหนึ่งแล้ว
รู้แล้วจริงๆปัญหาของเกมเนี้ย
น้องเกรซต้องการตัวช่วยไหมคะ ใช่ไหม
<laughs> ปัญหาเนี้ยอยู่ที่เป็นที่เส้นผมของทางพี่หญิงนั่นเองที่มันทำให้จิ๊กซอว์ยาก
เออแล้วใครไปขุดมาให้ลูกนี้นี่ นี่
อ๋อต้องให้เจ้าตัวอายเอง
ต้องช่วยกันนะคะช่วยกันช่วยกันอ่ามันคือส่วนที่ขาดหายไปของกันและกัน
โอ้โหตอนนี้
พัดลมหญิงอ่ะพัดลมหญิงอ่ะ
พอผู้หญิงไปช่วยก็
งานอย่างนี้ไม่เอามา
เป็นรูปเป็นร่างสมแล้วกับเป็น <laughs> รูปของเจ้าตัวจริงๆ
เออต้องช่วยกันต้องช่วยกันงานถึงจะเสร็จนะคะเพราะนั้นต้องช่วยกัน สรุปไม่ได้ช่วยเลย
อ้าว มาน้องเกรซมาต่ออีกภาพไหม
เกรซมาต่อ มาต่อช่วยพี่หญิงสิคะน้องเกรซ หญิงไม่ถูกค่ะไม่ถูกถูกยัง
ถูกหรือเปล่านั้นเหมือนจะไม่ใช่นะ ตอนนี้น้องเกรซก็เจอเส้นผมแต่ไม่รู้ว่าเส้นผมในนี้คือใคร จิ๊กซอว์นะบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าง่ายจริงว่ายี่สิบชิ้นมันก็ถือว่าค่อนข้างยากเหมือนกันเอาแล้วเหลือแค่ห้าชิ้นเท่านั้น
ลุ้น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 เขาช่วยกันเขาช่วยกันลุ้นลุ้น ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้
เออ
ช่วยกันเอ๊ะ
รองเท้ากูอยู่ไหนนี่ เฮียรองเท้าหาย
ตอนนี้น้องเกรซก็เป็นกำลังใจให้กับพี่หญิงต่อภาพตัวเองอยู่
วันหลังเอารูปอื่นนะคะ รูปเยอะแยะค่ะ
อีกสองชิ้นหรือเปล่าอ๋อเหลือประมาณห้าชิ้น โอ้เหลือเหลือส่วนทรงผมด้วย รูปนี้บอกได้เลยว่ายากที่ทรงผม
ว่าวันนี้ซิกซอว์นี่ครึ่งวันแล้ว
อ่าเหลือชิ้นเดียวแล้ว เรียบร้อย
มีความรู้สึกยังไงบ้างคะน้องเกรซ
ยากมากเลย
ถามทางพี่หญิงบ้างดีกว่ารู้สึกยังไงบ้าง
สนุกดีค่ะ
ง่ายหรือยากเกินไปเกมนี้
อันนู้นนะยากเพราะว่ามันยากตรงผมเยอะอะค่ะ อันเนี้ยไม่ค่อยยากเพราะว่าเป็นแบบตอกบล็อก
แล้วน้องเกรซว่ายากตรงไหนคะนี่
อ๋อขนาด
ผมค่ะ
ขนาดเป็นรูปตัวเองยังมองว่ายากเลยเนาะ
วางทีละเส้น
ทำให้สรุปได้ก็คือว่า พี่หญิงไม่ควรไว้ผมยาวใช่ไหมครับหรือว่ายังไง อ๋อรวบผมดีกว่า
คนเลือกรูป เอาใหม่คนเลือกรูปควรเอารูปที่แบบมัดผมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
เพราะเราต้องการให้มันยากไงคะเออทีมแฟนคลับอ่ะ
อ๋อโอเค
โอเค สรุปว่าใครชนะเอ่ย
ใครชนะดี โอเค
พี่หญิ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ง
เราจะยังไงกับอีกรูปหนึ่งดีอุตส่าห์มาครึ่งทางแล้ว
อีกรูปหนึ่งน่าจะช่วยกันต่อให้เสร็จนะคะ
นะอีกนิดเดียวเองจะเสร็จแล้วอีกประมาณห้าชิ้น
อ่าอีกรูปหนึ่งรูปคู่ค่ะรูปคู่
อ่า อันนี้เริ่มเป็นการช่วยกันอย่างเป็นทางการเฮ้ยพอช่วยกันจริงๆแล้วกลับเสร็จเร็ว อันบนหรือเปล่า
อ๋อเขามีกรอบมีกรอบไม่ใส่มีกรอบไม่ใส่
อ๋อมีกรอบ
อ่ามีกรอบไม่ใส่เพราะฉะนั้นทำใหม่ค่ะ
ต่อก่อนปะ ทำไมไม่รอต่อเสร็จแล้วค่อยเอามา
นิดเดียวนิดเดียว
ใจเย็นๆใจเย็น
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวง่ายไปเดี๋ยวง่ายไป อ่าไหนดูซิว่าสองคนช่วยกันจริงๆแล้วเนี่ยจะเสร็จได้เร็วหรือเปล่า
ต่อชิ้นส่วนของกันและกันนะคะ
ลูกนี้ดูไม่ค่อยยากเท่าไหร่
ใช่ไหม
เพราะรูปนี้นี่เป็นรูปคู่
ช่วยกันช่วยกัน
แล้วก็มีลายเสื้อผ้าอ๋อรูปนี้ค่อนข้างง่าย
เออพอได้รูปง่ายหน่อยอารมณ์ดีมีเต้น แม่
แล้วตอนได้รูปตอนแรกล่ะเป็นยังไง
ทำหน้าตาไม่ทำด้วย
แต่แต่อันนี้ไม่ว่าจะเป็นรูปง่ายรูปยากทำให้รู้เลยว่าส่วนยากจริงๆก็คือทรงผมนั่นเอง
ใช่เพราะมันต้องต่อเป็นเส้นเนาะเป็นเส้นเป็นสี
ใช่ไม่รู้เลยว่าอันไหนโคนอันไหนปลาย อ้าวสามชิ้น
อ้าวโยน
โยน โอ้ อ้าวใช่ไหมยังไง เรียบร้อย
วันหลังขอแบบจิ๊กซอว์ขนาดนี้แล้วนะ
อ๋ออันนี้อันใหญ่มันอันใหญ่มันง่ายไป
อ๋อนี่ใหญ่ไปง่ายไปใช่ไหมโอเค
อ๋อโอเค
คราวหน้าเรามีแน่นอนนะคะ
เอาหน้าเดี๋ยวอันนี้มันยี่สิบชิ้นไงเดี๋ยวต่อไปเอาสักร้อยชิ้น
ว้าวเสร็จแล้วเสียงปรบมือหน่อยอู้สุดยอดมากเลย
เริ่มร้อน
อ่ะทีมงานคะ
งานเก็บจิ๊กซอว์หน่อยครับ
เห็นจิ๊กซอว์ด้วยค่ะ ขอเชิญน้องหญิงและน้องเกรซขึ้นบนเวที
ขึ้นบนเวทีอีกรอบหนึ่งเพราะต่อไปเราจะเริ่ม ให้พักการใช้สมองแล้ว เหลือโต๊ะตัวหนึ่ง
แน่นอนนะคะเอ่อเดี๋ยวถามความรู้สึกก่อนน้องเกรซ ต่อจิ๊กซอว์เมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะ
ปวดหัวค่ะ
เคยต่อมาก่อนไหมคะ
ต่อแต่ไม่เคยสำเร็จเลยค่ะ
อันนี้ถือว่าง่ายไหมหรือว่าจากที่เคยต่อ
พยายาม
เออของเจ๊ง่าย
<laughs> รู้สึกไงรู้สึกยังไงที่เรา ต่อได้
ไม่มันก็ไม่ได้รู้สึกโอ้โหดีใจต้องจุดพลุอะไรขนาดนั้น
มันมันยิ่งใหญ่มากเลยนะใช่
ต้องจุดพลุเลยนะเออเออเออ
อ่ะ ก็สนุกดีค่ะก็ มันใหญ่มันก็เลยต่อสนุกก็ง่ายค่ะเหมือนแบบแต่ว่าถ้าอันเล็กๆก็ยากหน่อย
คราวหน้าเนาะคราวหน้าเราจะเอาแบบเล็กๆเนาะพี่หญิงเนาะเออน้องเกรซ
งั้นมีมีอะไรจะบอกน้องเกรซไหมแนะนำน้องเกรซหน่อย
เออใช่ใช่ skill การต่อ
ไม่ก็ช่วยช่วยกันสนุกดีค่ะปกติในบ้านก็มีเล่นพวกเนี้ยแต่พวกหนูไม่เคยเล่นกันสำเร็จ
เคยเล่นกันบ่อยไหมคะน้องเกรซ
ไม่เล่นจิ๊กซอว์ค่ะ ต่อเลโก้ ต่อเลโก้
เล่นอะไรนะ
ต่อเลโก้ค่ะ เลโก้ที่มันเป็นตัวการ์ตูน
ต่อช่วยกัน
ใช่ แต่ส่วนใหญ่ก็จะวางให้พี่หญิงต่อไม่ต่อเอง
อ๋อเราก็เลยรู้แล้วว่าทำไมวันนี้ถึง
เออน่ารักมากใช่ไหมเออจากที่อยู่ในบ้านโอเคอ่าวันนี้นะคะน้องเกรซกับน้องหญิงไม่ได้มาต่อแค่จิ๊กซอว์ของพวกเราเท่านั้นมีอะไรนะคะน้องโอ๊ค
ถึงต่อติดต่อ เพราะเนี่ยเราพักและเราถือว่าการใช้สมองของเราจะจบกันแต่เพียงเท่านี้แค่เกมแรกเกมเดียวเพราะยังไงเนี่ยทั้งสองคนครับก็คือมาจากเวที The Star The Star ก็ต้องร้องเพลงนั่นเองมีใครอยากฟัง
ถูกต้อง
เพลงของพี่หญิงน้องเกรซบ้าง ไหนมีเพลงอะไรบ้างใครใครรู้จักบอกหน่อยสิ
ซิงเกิลของน้องหญิง
อ่ะ ซิง
อ่าแล้วซิงเกิลของน้องเกรซนะคะ เจ้าชู้จริงปะเนี่ย เจ้าชู้จริงปะคะ
ไม่เจ้าชู้ค่ะ
อ่าโอเคค่ะเพื่อไม่
แค่อัธยาศัยดีไปหน่อย
แน่มีแซว
อันนี้อันนี้หมายถึงใครหมายถึงใครอัธยาศัยดีไปไหนอ๋อน้องเกรซ
ฮัลโหล พี่น่าจะเอาไมค์มาให้ตั้งแต่แรก
ใช่
ขอบคุณสำหรับไมโครโฟนนะคะ
เอาละมีการเติมดื่มน้ำมะนาวนิดนึงบำรุงเสียงเรียบร้อย โอเคพร้อมไหมสำหรับวันนี้
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ใช่ผมก็ต้องพร้อมแล้วแหละ
ซ้อมกันเป็นอย่างดี ใช่ไหม
พี่ตื่นเต้นหรือว่าอะไรอ่ะ
เปล่าเปล่าเปล่า
เปล่าเปล่าอ่ะ ว่าเจอสาวเกรซ
สาวหญิงมากกว่านะ
อ่า
โอ้โห
เราพูดกันเองกันนะนะ
มามามา
ขอเชิญพี่ลงนะคะ
แล้วเป็นยังไงอ่าพร้อมยังพร้อมยัง
คู่กันเองดีกว่าเราให้เขาสองคนคู่กันเองเลยเราจะปรบมือให้น้องเกรซน้องหญิงด้วย
โอเค ขอเสียงอีกรอบหนึ่ง
ล้อเล่นนะคะเมื่อกี้ล้อเล่นแซวเล่นเอาไหมเอาพัดลมเอา
จ้า อ้าว ทำไมลงตามกันมาด้วย